ช่อง Rik Time มี Discord แล้ว อย่าลืมมาเข้า Discord กูด้วยนะไอ้สัส ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกกับผมจริงๆนะครับใจความคลิปมันก็มีอยู่แค่ตรง intro นั่นแหละนะครับผมคือแบบถ้าน้องๆรีบนะครับเวลาน้องมันแบบมันมีค่าแล้วเกินไม่อยากมาเสียเวลาดูคลิปผมเนี่ยก็กดใต้คลิปนะครับผมแล้วก็เข้าจอย Discord ได้เลยนะลิงก์ไม่น่าจะมีวันหมดอายุนะครับผมตั้งไว้ละหรือจะกดตรงลิงก์ปักหมุดก็ได้นะครับผมเฮียกดมันก็ลิงก์เดียวกันนะครับมึงก็เข้า Discord อะไรกูไว้เรียบร้อยแล้วกันแต่นะถ้ามึงอยากมาดูกูไร้สาระต่อนะครับก็จัดไปนะครับผมกูจะมากวนส้นตีนละจริงๆไม่ใช่กวนส้นตีนเลยเฮียคือ Discord มันมีอะไรกวนส้นตีนไอ้สัตว์คือกูก็แค่จะพามาดูว่ามันมีอะไรบ้างแล้วกันถึงแม้ว่าจริงๆเนี่ยมึงก็กดเข้าไปดูเองได้ ก่อนนี้ก็จะเป็นหน้าตา Discord ของผมนะครับผม Rik Universe นั่นเองนะครับผมเวลาคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับมันจะยังไม่เห็นอะไรพวกนี้นะมันจะเห็นแค่หน้า Verify นะครับผมซึ่งอย่างแรกที่น้องต้องทำตอนเข้ามานะครับก็คือต้องไปยืนยันตัวก่อนก็วิธีการยืนยันนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับสามารถกดเข้ามาอ่านได้นะครับนี่ขั้นแรกนะครับไม่ใช้คำสั่ง Verify นะครับผมหรือว่าพิมพ์ตามนี้ได้เลยเอาจริงเนี่ยเขียนเครื่องหมายทับไปตัวเดียวนะครับแล้วก็กดตัว V นะครับผมมันก็จะมีคำสั่งมาให้เลือกละสามารถเลือกเป็น VFY นะครับผมหรือว่า Verify ก็ได้นะครับผมคือ VFY มันก็ตัวย่อนะครับผมมึงก็เลือกเอาอันใดอันหนึ่งอะจากนั้นกด Enter นะครับผมคือมันก็จะมีบอทนะครับส่งข้อความมาให้เรานะครับผมมันจะเหมือนเป็นตัวโค้ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ random มานะครับผมจากนั้นเนี่ยมึงก็พิมพ์มาลงไปในช่องแชทตรงนี้นะครับแล้วก็กด enter เท่านั้นเองง่ายมากนะครับกับการยืนยันตัวนะครับผมและหลังจากนั้นมึงก็อยากจะไปเลือกยศนะครับหรือว่าเฮียอะไรก็เรื่องของมึงละเดี๋ยวผมลองมาทำให้ดูดีกว่านะครับผมก็คลิกที่หน้ายืนยันตัวตรงนี้นะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะฮะเครื่องหมายทับกดตัว V นะครับผมนี่นะครับ2อันแรกนะครับใช้ได้ทั้งคู่เลยสมมติผมอยากใช้อันแรกนะครับผมแล้วก็กด enter ไปเห็นไหมฮะบอทมันก็จะ generate code มาให้เรานะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปตามนั้นได้เลยนะครับผมlet's go ผมพิมพ์ไปแล้วป๊าบเห็นไหมฮะตอนนี้ account Discord ผมนะครับได้ทำการยืนยันตัวแล้วนะครับสำหรับ Discord Rik Universe พอยืนยันตัวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถมาเลือกยศได้นะครับผมซึ่งเอาจริงไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับแล้วแต่ก็จะมียศให้เลือก 2 อันเลยนะครับผมเป็นโกลมกับไม่โกลมนั่นเองใครอยู่ฝั่งไหนก็เลือกยศไปตามนั้นนะแม่แต่ดูจาก stat ตรงนี้นะครับมีแต่พวกโกลมทั้งนั้นเลยเนี่ยชาวโกลมจะครองโลกเอาจริงเนี่ยยังไม่ต้องเลือกยศก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบยืนยันตัวเสร็จแล้วนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยน้องก็สามารถเห็นห้องทั้งหมดใน Discord ของเราได้แล้วช่องแรกที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือ General นั่นเองนะครับผมหรือว่าอะไรทั่วๆไปประมาณนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย4ห้องจะมี Welcome นะฮะซึ่งอันนี้เอาจริงๆก็เป็นห้องที่แบบเวลาใครเข้ามานะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้แหละจริงๆก็ไม่จำเป็นนะไอ้เหี้ยแต่ Discord มันต้องมีไงส่วนอันที่2นะครับจะเป็นช่องการพูดคุยหลักเลยนะครับของ Discord เรานะครับนั่นก็คือเหล่าโกลมรวมพลนั่นเองก็สามารถมาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าแนะนำตัวอะไรกันได้ในนี้เลยนะครับผมเอาไว้พูดคุยสัพเพเหระทั่วไปส่วนห้องถัดมานะครับก็คือห้องหาเพื่อนเล่นนั่นเองนะครับผมเอาจริงๆสามารถไปหาได้ในช่องเหล่าโกลมรวมพลก็ได้นะครับผมแต่บางทีมันแบบคนมันอาจจะคุยกันอยู่แล้วอยู่ๆมึงไปหาคนชวนคนเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะงงกันแต่ถ้ามึงมาคุยกันในช่องนี้นะครับมันก็น่าจะง่ายกว่านะครับผมกูเลยทำห้องแยกไว้ให้นะก็สามารถหาเพื่อนเล่นนะฮะหาคนแบกอะไรต่างๆได้ในนี้เลยส่วนห้องสุดท้ายที่กูคิดออกตอนนี้นะครับก็คือพื้นที่ขิง AA AA ก็ Anime Adventure นั่นแหละหน้านี้ก็จะลงประมาณแบบคิงอะไรต่างๆที่เราได้จากเกม Anime Adventure นะครับไม่ว่าจะสุ่ม trade ได้นะสุ่มตัวละครได้อะไรอย่างงี้ก็กระหน่ำเต็มที่เลยนะฮะกูสาเปิดห้องไว้สำหรับพวกมึงโดยเฉพาะละเอาจริงเนี่ยในอนาคตนะครับก็น่าจะมีห้องมาเพิ่มเติมนั่นแหละนะครับแต่แค่ตอนนี้กูคิดออกแค่นี้นะก็ใครที่มีไอเดียนะครับอยากจะให้สร้างห้องเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถพิมพ์บอกกันเข้ามาได้นะส่วนช่องถัดมานะครับก็คือลิกลิกลิกนั่นเองก็อันนี้เนี่ยหลักๆนะครับก็จะเกี่ยวกับตัวผมนั่นแหละนะครับผมอ่ะกดเข้ามานะครับก็จะมีอันแรกนะครับผมก็คือคลิปใหม่ไลฟ์ใหม่ หน้านี้นะฮะเวลาผมไลฟ์เวลาผมลงคลิปอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นในนี้เลยสำหรับใครที่ไม่ค่อยเล่น YouTube นะครับผมหรือว่ายังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งมึงก็กดดิเฮียยากเฮียอะไรวะหรือว่าเหตุสุดวิสัยนะครับ YouTube ไม่แจ้งเตือนอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็สามารถมาดูคลิปในห้องนี้ได้เลยห้องถัดมานะครับอัปเดตจากลิกนะครับผมซึ่งเอาจริงห้องนี้เป็นห้องไร้สาระเลยนะนะครับผมเวลากูไปไหนเวลากูทำอะไรเวลากูอยากจะบ่นอยากจะเพ้ออยากจะเชี่ยอะไรก็ตามนะฮะกูก็จะลงในหน้านี้แหละเวลาผมคิดคอนเทนต์ออกนะครับผมก็จะมาโพสต์ในนี้แหละนะครับแล้วน้องก็แบบว่าสามารถมากดอีโมจิโหวตอะไรกันได้ส่วนห้องถัดมานะครับก็คือ request กับแนะนำนั่นเองนะครับผมสำหรับห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่น้องๆนะครับสามารถมา request นะครับผมแบบคอนเทนต์นะครับอยากเห็นผมทำอะไรนะครับอยากให้ผมทำอะไรนะครับผมสามารถมา suggest กันได้ในนี้เลยซึ่งวิธีการส่งคำแนะนำนะครับง่ายมากนะครับให้มาห้องนี้ก่อนนะครับผมวิธีการส่ง request กับแนะนำตอนนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการนะครับส่ง request นั่นเองนะครับผมอย่างแรกนะครับเข้าช่องส่ง request และแนะนำนะครับก็คือห้องข้างบนมันนี่แหละถัดมานะครับผมพิมพ์เครื่องหมายตกใจนะครับตามด้วย suggest นะครับผมแล้วก็เว้นวรรคฮะตามด้วยข้อความที่น้องอยากจะ request หรือว่าแนะนำเลยเอาจริงพิมพ์เครื่องหมายตกใจแล้วก็ S ตัวเดียวนะครับผมก็น่าจะเจอแล้วมั้งนะครับผมคือถ้ายังไม่เจอมึงก็พิมพ์ตัว U ไปให้มันแถมอีกตัวหนึ่งจากนั้นก็กดส่งได้เลยนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม request ของน้องๆนะครับก็จะมาอยู่ในหน้า request แนะนำตรงนี้ห้องบนสุดเลยแล้วน้องๆนะครับก็ยังสามารถเข้าห้อง request แนะนำตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมเพื่อแบบไปโหวตนะครับเผื่อแบบมีคนแนะนำอะไรมาอย่างนี้แล้วน้องเห็นด้วยนะครับผมน้องก็สามารถไปโหวตกันได้เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมมาห้องส่ง request และแนะนำนะฮะกดเครื่องหมายตกใจนะครับ SU อ้าวไม่ขึ้นนี่หว่ากูพิมพ์ G ให้อีกตัวหนึ่งยังไม่ขึ้นอีกเฮียงั้นกูก็พิมพ์เต็มไปเลยแล้วกันเว้นวรรคนะครับผมแล้วก็ผม test ให้แล้วกันเอาสรุปนะฮะน้องต้องพิมพ์คำสั่งเต็มมันนะครับผมแล้วก็ตามด้วยคำ request นะก็ส่งไปนะครับนะครับผมตอนนี้นี่ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมตัวบอทเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันส่งเรียบร้อยแล้วแล้วข้อความก็จะหายไปแล้วพอเรามาห้อง request และแนะนำนะครับผมคำแนะนำของน้องนะครับก็จะมาเด้งอยู่ในหน้านี้เรียบร้อยแล้วเผื่อน้องๆแบบอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรนะครับอยากให้ทำคลิปคอนเทนต์อะไรยังไงนะครับผมก็ลองไปเล่นระบบนี้กันดูได้นะก็สำหรับน้องคนอื่นที่เข้ามานะครับผมเฮ้ยเห็นคำแนะนำคนอื่นมันน่าสนใจนะครับอยากเห็นผมทำนะครับผมก็สามารถกดโหวตได้ส่วนหน้าถัดมานะฮะจะเป็นหน้าส่ง fan art นั่นเองนะครับผมก็ตรงตัวเลยฮะเป็นหน้าไว้ส่ง fan art นะครับที่น้องๆวาดกันเข้ามาให้ผมนั่นเองก็สามารถส่งกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเผื่อผมจะได้ไปขึ้นคลิป Roblox นะครับผมหรือว่าเอามาทำรายการ react กันนะส่วนห้องสุดท้ายนะฮะอันนี้เอาจริงๆกูก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะเป็นห้องกิจกรรมนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เอาจริงๆมันก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมแต่ว่าผมสร้างเอาไว้เผื่อนะครับผมเผื่อในอนาคตแบบเรามีกิจกรรมอะไรที่มันเฉพาะเจาะจง มากๆนะครับผมถ้าผมไปพิมพ์ในเหล่าโกมรวมพลเนี่ยนะมันอาจจะปนกับที่คนอื่นเขาคุยกันนะครับผมเลยสร้างห้องเฉพาะกิจตรงนี้มานะอ่ะก็หมดแล้วนะครับสำหรับห้องที่ไว้คุยแชทกันอย่างเดียวนะครับผมต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นห้องไว้เข้าไปพูดคุยกันแล้วนะก็จะมีอยู่3โซนนะครับสีเขียวนะครับ everyone zone นะครับผมสีส้มนะครับ A zone แล้วก็สีแดงนะครับ S zone ก็สำหรับห้องสีเขียวนะครับก็จะเป็นห้องสำหรับทุกคนเลยนะครับสามารถเข้าไปเล่นเกมกันนะครับหรือว่าเข้าไปพูดคุยกันได้ในนี้เลยก็สำหรับสีส้มนะครับหรือว่า A zone นั่นเองนะครับผมอันนี้จะไว้สำหรับคนที่สมัครสมาชิกช่อง YouTube ผมเท่านั้นนะซึ่งวันที่อัดคลิปนี้นะครับยังไม่ได้ทำระบบสมัครสมาชิกนะครับผมแต่ว่าก็น่าจะทำเร็วๆนี้แหละก็คนที่สมัครไปนะครับผมก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับสามารถเข้าร่วม A zone ตรงนี้ได้นะครับผมก็ไว้สำหรับมาเล่นเป็น community เล็กๆนะครับสำหรับคนมีตังค์หรือไม่ก็แบบผมอาจจะทำกิจกรรมนะครับที่ไว้สำหรับสมาชิกช่อง YouTube ระดับ tier นี้เท่านั้นอะไรเงี้ยอาจจะสักแบบเดือนละครั้ง2ครั้งหรืออะไรก็ว่าไปนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับเราก็คงเข้ามาคุยใน Discord กันตรงนี้แหละแต่ถ้าแบบน้องๆอยากเล่นกันเองก็ลุยเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจำกัดคนนิดนึงโซนสุดท้ายนะครับสีแดงนะครับหรือว่า S Zone นั่นเองนะครับผมอันนี้นะครับไม่เกี่ยวกับพวกมึงนะครับผมเป็นแค่ของผมนะครับกับเพื่อนๆนะครับผมเอาไว้แบบมาคุยกันมาเล่นเกมกันงี้อารมณ์ประมาณแบบ stream นะครับหรือว่าอัดคลิปกันนะครับผมที่ต้องคุยกันอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะใช้ห้องนี้แหละก็อารมณ์ประมาณช่องส่วนตัวประมาณนี้นะครับเวลาผมเข้ามาน้องๆก็จะเห็นกันแหละนะครับแต่แค่พวกมึงกดตามเข้ามาไม่ได้นะโอเคผมว่าผมน่าจะพูดครบแล้วนะครับสำหรับห้องทุกอย่างใน Discord นะครับผมนี่กูว่ากูพูดละเอียดไปด้วยซ้ำมาเนี่ยก็สำหรับน้องๆที่ไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไงนะครับสามารถกรอคลิปย้อนกลับไปดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Verify นะครับผมยืนยันตัวนะครับทำยังไงระบบส่ง Request ส่งคำแนะนำทำยังไงก็รายละเอียดทุกอย่างอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้ไม่ว่าจะตรงคำอธิบายนะครับผมหรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมก็สามารถกดตามเข้าไปจอยกันได้เลยโอเคนะฮะวันนี้แหมไอ้เหี้ยกูก็แถมมาได้นานเหมือนกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอต้องลา โอ้ยพูดจนลิ้นพันไอ้เหี้ยไปนอนดีกว่า